สวัสดีครับพบกับผมในช่องคนไทเลยออนทัวร์นะครับผมวันนี้ก็จะมามาทำขนมไข่นกกระทามันแครอทนะครับ ก่อนอื่นเราก็นึ่งมันให้สุกนะครับผมแล้วก็ใช้ ส้อมนะครับบดบดบดนะครับผมเนี่ยบดบี้บี้บี้ของเขาอย่างนี้ครับผมเนี่ย ให้ละเอียดเลยนะครับผมเนี่ยทำอย่างนี้นะครับ และก็ตามด้วยทัพพี ที่แข็งนะครับผม นำมากดกดกดบดบี้บี้บี้มันให้ละเอียดเลยนะครับให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม เนี่ยทำไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม ย้ำนะครับผมนึ่งมันให้สุกนะครับ เวลาบดเวลาบี้มันจะได้ เข้าเนื้อเดียวกันนะครับผม นี่ครับผมต่อไปครับ น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปครับผม เกลือ ใส่เกลือลงไป สูตรนี้ผมขายมาสามปีนะครับผมขายดีนะครับผมให้ทำตามสูตรนี้นะครับผมนี่ครับแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับผมระหว่างเกลือกับน้ำตาล นี่ครับเนี่ยคนคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่ แล้วก็จะคนคนคนให้เกลือน้ำตาล เนื้อมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมนี่ครับ นี่เลย ให้ได้แบบนี้นะครับผมนี่บี้บี้บี้บดบดนี่ให้ได้แบบนี้นะครับนี่ได้แล้ว จากนั้นเติม แป้งมันนะครับผม แป้งมันผมใช้ยี่ห้อของ ตาแมวนะครับผม อะไรก็ได้ครับผมขอให้เป็นแป้งมันนะครับผมนี่ครับ แป้งมันลงไป ครับผมเดี๋ยวส่วนผสมผมจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับผม เราดูวิธีการทำก่อนนะครับ นี่แป้งมันลงไปแล้วก็ขยำ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่ครับ อย่าลืมใส่ถุงมือนะครับเพื่อความสะอาดนี่นะครับเราจะบดบดบดบี้บี้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะครับผมนี่ นี่เลยครับนี่นี่นี่จะได้แบบนี้นะครับนี่แล้วก็กะทิ กะทินี่นะครับผมเราจะเติมทีละนิดนะครับจะเติมทีละนิด เติมทีละนิดจนกว่าเราจะพอใจกับเนื้อมันที่เราผสมนะครับผม เนื้อมันเราจะไม่ให้ เหลวเกินไปนะครับผมเราจะให้พอดีการในการปั้นนะครับผม คือเนี่ยดูภาพนี้นะครับนี่นี่แบบนี้ให้ได้แบบนี้นะครับ ให้ได้แบบนี้เวลาไปทอด เขาจะกรอบนาน ตัวนี้อย่าลืมเขาจะกรอบนาน นะครับผม จะกวง กรอบนาน เทคนิค ตัวนี้ผมขายมาสามปี ขายดีครับผมนี่ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้แบบนี้